โอเค ขอสวัสดีทุกคนก่อนเลยในคลิปนี้ เราจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆถึงมีคนชอบเกม Fallout ภาค เจ็ดสิบหก ที่ก่อนหน้านี้ข่าวด้านลบออกมาเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายคนเกลียดเกมนี้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว มันเป็นเกมที่ดีมากๆ ก็จะมาคุยกันว่าทำไม แต่ก็ต้องขอเท้าความก่อนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมโพสต์รูปนี้ไปในกลุ่มเกมชื่อดังของไทยเลยก็ว่าได้มีอยู่สองกลุ่ม ก็ตามที่เราเห็นนี้ ซึ่งมันมีเนื้อหาของโพสต์เนี่ยประมาณว่าผมอยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับคนที่เข้าใจเกม Fallout ภาค เจ็ดสิบหก ผิด จากการที่ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นมานานเล่นมา สี่ร้อย ชั่วโมงจริงๆมันก็ไม่นานขนาดนั้นเอาจริงแต่ว่าพอรู้ระบบเกมแล้วก็พอมีข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง ผลปรากฏก็คือเวลาผ่านไปมีคนให้ความสนใจแล้วก็มาโพสต์ถามมาโพสต์เหมือนกับอยากรู้ข้อมูลจริงๆว่าเออไอเกมนี้มันยังห่วยอยู่ไหมหรืออะไร แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือมีคนเล่นแบบคนเล่นเกมนี้จริงๆอ่ะหลายคนมาช่วยกันเป็นเสียงหนึ่งว่าเออเกมเนี้ยมันดีแล้วจริงๆนะเว้ยอย่างคนแรกอันนี้เขาบอกว่าเขาเล่น Day one หมายถึงวันแรกที่เกมออกที่คนบอกกันว่าเกมโคตรห่วยเกมขยะเลยนี่แหละซึ่งเขาเล่นมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนะมี ห้าพัน ชั่วโมงเข้าไปแล้วเขาบอกว่าใครไม่สนุกเนี่ยผมสนุกก็พอใจแล้วครับแล้วก็มีหลายคนเลยไม่ใช่แค่คนเดียวนะคนนี้ก็เล่นไป ห้าพัน ชั่วโมงเหมือนกันบอกว่าเออถึงจะเกลียดเกมเนี่ยแต่เราก็ยังเล่นนะจะมีปัญหาอะไรไหมประมาณนั้นพูดถึงเรื่องเกลียดเกมนี้อีกคนนึงก็มา complain เลยก็ว่าได้บอกว่าเนื้อเรื่องห่วยแตกมากแล้วก็ bug เยอะชิบหายแต่สุดท้ายเขาเป็นคนที่เล่นไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงเพราะบอกว่ามันเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆแล้วก็ถ้าเราชอบแนว shooting อาร์ พี จี Open World อะไรอย่างเงี้ยมันถูกโฉลกกับเราประมาณนั้นส่วนคนนี้ก็เล่นไปแล้ว สี่พัน กว่าชั่วโมงแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่า community นอกเนี่ยมักจะพูดในด้านแย่ๆซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาไปหาเอ่อคนไหนที่บอกว่าพูดแย่ๆอันนี้เราพูดถึงคลิปในปัจจุบันนะเรื่อง community ในปัจจุบันไม่ใช่หนึ่งปีก่อนหรือห้าปีก่อนอะไรซึ่งผมก็ไปเจอคลิปของตาคนนี้ผมเคยดูคลิปเขามาหลายรอบแล้วเขาก็พูดไปในทางที่ด้านลบนิดนึงแต่สำหรับคนที่อ่านแค่พาดหัวข่าวหรือว่าดูเผินๆเนี่ยก็จะคิดไปเลยว่าเอ้ยเขาไม่ชอบเกมนี้หรือว่าเกมนี้มันยังแย่อยู่อะไรเอาจริงๆอีคนเนี้ยมันเล่นมากี่พันชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้แล้วก็เขาแค่พูดถึงอัปเดตใหม่แล้วก็เอาง่ายๆนะเราต้องดูให้หมดแล้วก็ไปหาข้อมูลมาดีๆว่าเนื้อหาคลิปเนี่ยมันเป็นยังไงอย่าไปเชื่อว่าเอ้ยเออคนนี้เนี่ยพูดในทางด้านแย่แสดงว่า community ต่างประเทศเนี่ยอาจจะแบบกำลังไม่ชอบเกมนี้คือแนะนำว่าหาข้อมูลดีๆแล้วก็อย่าเชื่อใครง่ายๆก็จะเป็นธีมหลักของคลิปที่ผมทำขึ้นมาให้เราดูกันนะตอนนี้เลยนี่แหละต้องเลือกดีๆเลือกฟังหลายๆคนอย่าเชื่อแค่คนใดคนหนึ่งแล้วก็อันนี้มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าสภาพผมเล่น Day one แล้วไม่อยากจะแตะอีกเลยเขาก็โชว์รูปที่เล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมมันยังห่วยอยู่เล่นไปได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมก็คอมเมนต์ตอบเขาว่าผมก็เล่นช่วงนั้นเหมือนกันเว้ย แต่ว่าตอนนี้เกมดีขึ้นแล้วนะ อยู่ที่ว่ามันจะใช่แนวเกมที่เราชอบไหม เหมือนกับทุกเกมบนโลกนะไม่มีเกมไหน perfect หรอก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเกมมันอัปเดตใหม่มาดีมากๆ จนคนที่ชอบเนี่ยก็บอกว่าสนุก คนที่ไม่ชอบก็จะหยุดเล่นไปเท่านั้นเอง แล้วเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขาก็มาบอกว่าโอเค ไว้มีโอกาสจะมาลอง โดยผมขอจะเสริมเรื่องคลิปรีวิวอีกรอบว่าเกมนี้มันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา มีอัปเดตใหม่มีอะไร อย่างตัวอย่างอันนี้คลิปของพี่หมีเกมเมอร์เป็นคลิปที่ดีมาก เขาก็รีวิวแบบสมเหตุสมผล แต่ว่าเขาเนี่ยรีวิวมาแล้ว สาม ปีเว้ย โดยเนื้อหาในคลิปเนี่ยขอ spoil นิดนึงเขาให้คะแนนเต็ม เจ็ด เต็ม สิบ เลย ถือว่าเป็นคะแนนที่ดี ถือว่าเป็นเกมดี ขนาดเขารีวิวมาตั้ง สาม ปีก่อนแล้วนะ แต่ผมก็อยากจะบอกว่ามันตกยุคไปแล้ว ให้ไปหาคลิปที่มันแบบไม่ถึงเดือนจะดีสุดอย่างที่บอกนะ โดยเฉพาะถ้าไปเจอคลิป ห้า ปีก่อนเลยเนี่ยหยุดเลย มันเป็นคลิปที่ตกยุคมากๆ แล้วก็โอ้ move on ได้แล้ว มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมลำเอียงนะ นี่คลิปคนที่ไม่ชอบเกมนี้ก็มีเยอะอย่างคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ไอ้ปกคลิปเลยบอกว่า it's not for me มันไม่ใช่เกมสำหรับผมเว้ย แล้วถ้าไปดูเนื้อหาในคลิปจริงๆเนี่ยเขาจะอธิบายหลายอย่างเลยว่าเกมนี้มันดียังไง หรือทำไมเกมนี้มันไม่เหมาะกับเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้โจมตีอะไร ไม่ได้บอกว่าอย่าเล่นเลยไอ้เกมห่วยแตกนี่เหมือนกับบางคนทำ เพราะงั้นเรื่องคลิปเนี่ยอยากจะเน้นหลายๆรอบว่าเน้นคัดดูดีๆ แล้วก็อย่าไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่ง โดยเฉพาะคลิปหนึ่งที่ดังมากๆในประเทศไทยนะ ก็มีคนคอมเมนต์มาถามผมว่าเกมนี้ยังเป็นแบบในคลิปนี้อยู่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าแก้แล้วเนี่ยเกมมันก็น่าสนใจมากขึ้นเขาจะโพสต์ลิงก์เกมเนี่ยที่บอกว่า Fallout 76 แย่จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกัน ถ้าใครไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปดูก่อนก็ได้แต่เอาหลักๆนะ ผมเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าแนะนำให้ลองดูคำอธิบายในคลิปนี้จะเข้าใจทันทีครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเจ้าของช่องเขามาบอกเองแล้วว่าทำเพื่อ entertain ถ้าแปลเป็นแบบภาษาง่ายๆก็คือดูเอาฮาอย่าคิดมากเว้ยมันไม่ใช่คลิปรีวิวเหมือนที่เขาบอก แล้วก็ดูเหมือนไอเนื้อหาในคลิปเนี่ยเขาจะนำเสนอแบบจูงใจให้คนไม่ชอบเกมนี้ตาม แต่มันก็เป็นเหมือนแค่มุกอะ่ะเพราะเขาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่คลิปรีวิวแล้วดูเอาฮาพอ แต่คนที่เข้าใจผิดเนี่ยมีเยอะมากๆ ผมก็พิมพ์ต่อแนะนำว่าให้ลองดูรีวิวหลายๆเจ้าดู แล้วก็อย่าไปซีเรียสอย่างที่บอกคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปรีวิวให้เชื่อเจ้าของคลิปไป ส่วนประเด็นใหญ่ของคลิปนี้เลยเนี่ยก็คือบั๊กของประตู ผมก็บอกไปประมาณนี้นะบอกว่าเห็นด้วยกับคลิปส่วนหนึ่งไปเป็นความผิดของเกมล้วนๆซึ่งบั๊กนี้มีอยู่จริงแต่แต่นะผมอยากจะอธิบายง่ายๆ เอาเป็นภาษา Minecraft แล้วกัน คนที่เขาทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเหมือนบอกว่าซอมบี้ตัวเขียวโง่ๆมันน่ากลัวพอๆกับ Ender Dragon เลย เขาเอาปัญหาเล็กๆ มาขยายให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ให้ทุกคนแตกตื่นกัน ผมก็อยากจะให้ดูคลิปนี้ อันนี้เป็นคลิปเมื่อ สี่ ปีก่อน เป็น quest เดียวกัน เป็นประตูบานเดียวกันเลย เออ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าไอ้บั๊กเนี่ยมันน้อยคนนักที่จะเจอ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยไม่ถึงเดือนก่อน เนี่ยแล้วก็ขอพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาของเขาที่เขาใช้ในคลิปแล้วกันก็คือการโกงเกมเลยก็คือแบบเออเดินทะลุประตูไปเลย ซึ่งอันนั้นน่ะ Bethesda หรือว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาก็มีวิธีแก้แบบโดยตรงเลย มันเป็นวิธีแก้ที่ง่ายมากๆ นั่นก็คือให้เรา ติ๊ก quest ออก แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่ แล้วก็กลับมาติ๊ก quest อีกรอบหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้บั๊กเดินทะลุประตูหรืออะไรแบบนั้นเลย อย่างที่ผมบอกนะ มันคนละอย่างกัน อันนั้นมันบั๊กโกงเกมไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา quest นี้แต่อย่างใด แต่ผมก็ยังเชื่อเจ้าของคลิปอยู่นะ เขาก็บอกว่าโอเค ออกเกมแล้วไม่หาย ลบเกมทิ้งแล้วลงใหม่ก็ไม่หาย ผมก็ลองไปหาดูว่ามีใครเป็นเหมือนเขาไหม ถ้าเราดูคลิปนี้แล้วเปิด Google ได้พิมพ์ตามที่เห็นในคลิปนี้เลย Fallout 76 Strength in Numbers Door Inaccessible เนี่ย แล้วก็ลองไปค้นหาตามเว็บ Reddit หรือว่าในเว็บกระทู้หรือเว็บไหนก็ได้ แล้วก็ดูว่าเขาแก้ปัญหากันยังไงกัน ซึ่งผมก็เข้าไปในไอ้เว็บ Reddit อันนี้เพราะว่ามันอยู่อันแรกสุดเลย เพราะว่ามัน popular สุดนะ ก็เจ้าของกระทู้เนี่ยเขาก็มาบอกเองเลยว่ามันแก้ง่ายแค่ออกเกมเข้าใหม่แค่นั้นเอง ถ้าไม่เชื่อเจ้าของกระทู้ก็ลองไปดูคอมเมนต์ที่มาพิมพ์กันก็ได้ อันนี้เมื่อ สี่ ปีก่อนนะ ทุกคนแก้ปัญหาได้ง่ายๆแค่ออกเกมเข้าใหม่ง่ายๆแบบนั้น เพราะงั้นก็น่าสนใจว่าเจ้าของคลิปนี้เนี่ยเขาอาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นแบบไม่กี่คนที่เจอบั๊กแบบแย่ๆแบบนี้จริงๆ แต่ผมขอยืนยันได้เลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แล้วก็แบบไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเจอบั๊กนี้กูไม่เอาแล้วเว้ยกูไม่สนเนื้อเรื่องแล้วคือถ้าเราอคติเนี่ยผมคิดว่าเจอบั๊กอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทุกเกมบนโลกนี้มันมี เราก็คิดไปว่าเกมนี้มันห่วยได้นะ เพราะงั้นนี่อย่าอคติดีกว่านะผมว่า โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยเล่นเองแล้วถ้าเกิดว่าไปเล่นเองแล้วไม่เจอบั๊กเหมือนเขาเนี่ยมันก็ยิ่งน่าตลกนะ เพราะว่าเราจะไปเชื่อเขาทำไมว่าเราไม่ได้เจอบั๊กเหมือนเขายังไงขอสรุปดราม่านี้สั้นๆว่าอย่าไปเชื่อใครแล้วก็หาข้อมูลให้รอบคอบด้วยตนเองก่อนละกัน แล้วมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วก็เป็นสาวก Fallout มาก่อนนั่นก็คือเนื้อเรื่องในเกมนี้มันเป็นยังไง ผมก็จะบอกสั้นๆว่าเนื้อเรื่องภาคนี้มันยังมีอยู่เว้ยแต่ว่ามันไม่ได้เน้น แล้วก็ map ของเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่เวสต์เวอร์จิเนียในชีวิตจริง อย่างมันจะมีกองไม้หนึ่งที่ในเกมเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มไม้ได้ ของจริงก็มีกองนี้เหมือนกันให้เห็นว่าเขาใส่รายละเอียดมาดีมากๆ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันแทบจะไม่ได้โยงกับ Fallout ภาคไหนเลย ข้อดีก็คือมันมีอิสระสามารถอัปเดตศัตรูใหม่ได้ในเกมนี้ จะมีอาวุธแปลกๆยังไงก็แล้วแต่เลยจะปืนโหดแค่ไหน จะมี power armor สวยๆแปลกๆก็มีได้ ผมว่าเป็นคนหนึ่งนะที่เล่นแบบเพราะว่าซีเรียสเรื่องเนื้อเรื่องมา เพราะว่ามาจากภาค New Vegas แล้วก็เล่นภาค สี่ มาก่อน พอมาเล่นเกมนี้เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆก็พอเข้าใจว่า อ๋อ มันอารมณ์เหมือนพวกเกม Diablo เว้ยเหมือนพวกเกม พี โอ อี หรือว่าเกมปลูกผักอะไรก็ได้ เพราะว่ามันสร้างบ้านปลูกผักได้ ผมก็เลยหยุดคิดมากคิดว่าเราจะไปซีเรียสเรื่องเนื้อเรื่องทำไม เพราะว่ามันไม่ใช่โฟกัสของเกมนี้ ก็เลยเล่นเกมนี้ได้สนุกมากขึ้น แล้วก็เกม Fallout ภาค เจ็ดสิบหก เนี่ยกำลังจะมีอัปเดตใหม่เร็วๆนี้นะ มีศัตรูใหม่ที่เป็นแบบหุ่นยนต์ตัวใหญ่เลย แล้วก็มีชุดเกราะ Power Armor ใหม่ ซึ่งผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องเนื้อเรื่องอะไรสำหรับประเด็นที่น่าสนใจต่อมาก็คือ มีคนมาคอมเมนต์ถามว่า รบกวนสอบถามครับเกมนี้ผู้เล่นใหม่เล่นคนเดียวจะไปรอดไหมหรือเขาถามว่าเล่นโซโล่ได้ไหมประมาณนั้นผมก็คอมเมนต์ตอบเข้าไปว่าจะไปรอดไหมนี้ก็อยู่ที่คนอะนะแต่จะบอกคร่าวๆว่าเกมเนี้ยมันคล้ายกับภาคสี่เว้ยเหมือนกับ Fallout ภาคสี่ ทั้งระบบ quest ตอนต่อสู้ที่หลายคนอาจจะสับสนเนี่ยก็คือบางภารกิจหรือว่าบางอีเวนต์มันจะต้องให้คนอื่นที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยมาช่วยทำก็ได้แต่ที่เราทำเนี่ยก็แค่ไปเล่นกับคนแปลกหน้าไปจอยตี้เขาไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีระบบให้พิมพ์แค่แบบไปเล่นเฉยๆให้เขาแบกทั้ง quest ก็ได้นะโดยเฉพาะถ้าเรายังเป็นคนเวลน้อยอยู่ผมแนะนำให้ไปจอยพวกอีเวนต์กับคนแปลกหน้าบ่อยๆเพราะว่าพวกคนเวลเยอะมันจะแบกให้ฟรีๆมันชอบมันแบบได้อวดของได้โชว์ความหน้าใหญ่แล้วก็ตัวพื้นฐานหลักของเกมจริงๆเนี่ยมันยังเป็นเกม Fallout อยู่นั่นก็คือเราต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักอย่างเช่นพวก quest หลักตอนฟาร์มของพวกนี้เราต้องไปเล่นเองเราต้องไปทำเองแล้วก็มันไม่ได้ยากอะไรแล้วก็บางทีมันไม่ได้บังคับเลยด้วยแล้วผมก็ลิงก์คลิปที่ผมเคยทำเอาไว้อธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อเกมมาก่อนหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ขายของกันหน้าด้านๆแต่ก็มีหลายคนมาคอมเมนต์จริงๆว่าเออเกมนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเกมออนไลน์นี่คือเป็นความเข้าใจผิดแบบมหันต์เลยนะแล้วก็มีหลายคนช่วยกันคอมเมนต์แบบแก้ข่าวว่าผมเล่นคนเดียวมาตลอดครับรอดแน่นอนพวก quest ตีบอสอะไรเงี้ยมันลงกับตีคนแปลกหน้าได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็บางคนเนี่ยเล่นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงเขาก็โซโล่มาตลอดเลยเพราะงั้นอันนี้ก็แก้ข่าวไปสำหรับคนที่ยังคิดว่าเกมนี้มันไม่เหมาะกับการเล่นโซโล่อย่างคอมเมนต์นี้น่าจะเข้าใจผิดมานานนะเขาก็บอกว่ามันเล่นคนเดียวไม่ได้แล้วก็ไม่มีเนื้อเรื่องใช่ไหมเนี่ยขนาดแอดมินกลุ่มมาช่วยตอบเลยนะบอกว่าเล่นคนเดียวได้แล้วก็ภาคนี้เน้นว่ามีเนื้อเรื่องก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาช่วยตอบแล้วก็ช่วยแก้ข่าวกันมาดูสำหรับประเด็นต่อมาที่เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่อง performance ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าผมใช้การ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ แรม สิบหก กิก มีโอกาสได้ลองเล่นฟรีแล้วก็ตอนเล่นเนี่ย frame rate มันอยู่ที่ ห้าสิบ เฟรมเองแล้วก็ตอนที่เข้าอยู่ใน vault เนี่ยบางทีตกไปอยู่ สามสิบ เฟรมยังไงผมก็บอกวิธีแก้คือเราพิมพ์หาสเปคคอมของเราเนี่ยใน YouTube ฮะแล้วก็เจอหลายๆคลิปเลยที่เล่นเกมนี้แล้วก็มัน frame rate เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเราลองเล่นเกมดูแล้วเอ้ย frame rate ไม่เท่าเขาว่ะเราก็ลองปรับ setting เหมือนกับเขาดูเราจะมี setting หนึ่งที่ชื่อว่า VSync เนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันมีหลายคนไม่รู้จักปิดไปนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ frame rate เกิน หกสิบ เนี่ยโดยถ้าให้พูดจริงๆผมว่าเกม Fallout ภาค เจ็ดสิบหก มันไม่ได้กินสเปคอะไรเลยนะแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่า frame rate เราตกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงที่เราเล่น quest ที่มันมีคนเยอะซึ่งมันก็เข้าใจได้เพราะมันเป็นเกมออนไลน์นะมันต้องดึงเน็ตกันแล้วก็อย่างหนึ่งเกมนี้มันเป็นเกมเล็กๆนะเซิร์ฟเวอร์หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นที่ประเทศอเมริกามันไม่ใช่เกมใหญ่อะไรที่จะมาเปิดเซิร์ฟในเอเชียได้แบบเหมือนกับพวกเกมเอ่อ แอล โอ แอล หรือว่าอะไรแบบนั้นเพราะงั้นปัญหาเรื่อง เอฟ พี เอส หรือว่า frame rate อะไรแบบนี้ผมขอสรุปว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสำหรับประเด็นต่อมาอันนี้มักจะเจอสำหรับผู้เล่นที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วหรือว่ามีหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากๆนั่นก็คือบางทีไปหลงผิดด้วยคิดว่าฟีเจอร์ในเกมมันเป็นบั๊กก็มีอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะอย่างเช่นในเกมนี้มันจะมีระบบหนึ่งที่สมมติถ้าเราเก็บของมาแล้วเนี่ยมันจะ respawn ใหม่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรายังเก็บไม่ครบ สอง องร้อยห้าสิบห้า ชิ้น ผมจะไม่ขออธิบายอะไรมากแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าบางระบบเนี่ยเราต้องศึกษาดูจริงๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิด แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยมาถามคนใน community เลยเขาจะให้คำตอบได้ดี เราจะได้แบบไม่ต้องคิดผิดแล้วว่าคิดมาก มาดูประเด็นต่อมาที่หลายคนอยากรู้อยู่เหมือนกันก็คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมออนไลน์ที่จำเป็นต้องเติมไหม ถ้าเล่นสายฟรีเนี่ยลำบากมากไหม ผมก็ขอสรุปสั้นๆก่อนเลยว่าเกมนี้เล่นฟรีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าอยากได้คำตอบยาวๆก็ตามที่ผมคอมเมนต์ตอบเข้าไปนั่นก็คือเกมนี้มันเป็น Pay to Win แบบยังใจดีอยู่บ้าง อย่างเช่น Battle Pass ในเกมเนี่ยเราก็ใช้ได้ฟรี ปลดล็อกได้ฟรีเลยไม่ต้องเสียตังค์อะไร แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆเก็บของหลักในนั้นเอา อย่างเช่นพวกปืนโหดๆแล้วก็ skin ไอ้ Power Armor เท่ๆที่อยู่ในหน้า Battle Pass หน้าสุดท้ายเนี่ยก็ปลดล็อกได้ฟรีเลย แต่มันไม่มีแบบเติมปุ๊บโหดปั๊บเหมือนกับบางเกม อย่างเช่นพวก Genshin Impact อะไรแบบนี้ เพราะว่าเกมนี้ถ้าอยากจะโหดนะต้องเน้นฟาร์มเอาไปบิวการ์ดหรือว่าไปฟาร์มของสามดาวโหดๆแต่ถ้าพูดถึงความลำบากถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สมัครสมาชิกรายเดือนอย่าง Fallout First เนี่ยมันจะลำบากจากการที่เราเสียเวลาจัดกระเป๋าแล้วก็จัดการที่เก็บของเป็นหลักเพราะว่ากระเป๋ามันจะเต็มไวมากๆ ซึ่งถ้าเราไม่เติมเนี่ยมันก็ไม่ตายเว้ยแต่ว่าทรมานเท่านั้นเอง ให้นึกถึงอารมณ์ YouTube Premium ล่ะเราไม่ต้องเสียตังค์สมัครก็ได้ แต่ว่าเราจะทรมาน ส่วน Paywall เนี่ยเกมนี้ก็ยังมีนะ แต่ว่ามันไม่ได้โหดร้ายอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแค่ของแต่งกาย มันไม่ใช่ไอเทมเทพปืนโหดอะไรขนาดนั้น มันก็มีแค่ของจุกจิกที่มันไม่จำเป็นไม่ได้ช่วยให้เราโหดขึ้นโดยตรง แล้วผมก็สรุปว่าโดยรวมเนี่ยมันสมเหตุสมผลนะสำหรับเกมเล็กๆแบบนี้ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนก่อนที่กระแสซีรีส์มันจะมาแรงเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่เล็กมาก community คนที่ชอบเกมเนี่ยก็อยู่กันเล็กๆ แต่เวลาที่เขาอัปเดตซีซั่นใหม่เนี่ยเขาจะทำคอนเทนต์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อย่างเช่นจะมีปืนที่ปั้นโมเดลใหม่ขึ้นมาชุด Power Armor ที่แบบโอ้โหมันสวยมากๆ เราไม่เคยเห็นเกม Fallout ภาคไหนมาก่อน มี map ใหม่ศัตรูใหม่มี artwork ที่เขาทำออกมาโปรโมทก็มันสวยแบบโอ้โหให้เห็นว่าคนทำเกมเนี่ยเขาก็ใส่ใจกับรายละเอียดอยู่ แล้วก็รวมๆเนี่ยสรุปว่าเราไม่จำเป็นต้องเติมอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วชอบเกมนี้จริงๆ ผมคิดว่ามันก็น่าสนับสนุนนะสำหรับเกมดีๆแบบนี้ก็จบกันไป มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่ตลกอยู่เหมือนกันนั่นก็คือมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าเออเขาว่ากันว่าถ้ามี Fallout ภาค สี่ แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อภาค เจ็ดสิบหก จริงไหมครับ ผมว่าคนทั่วไปที่ฟังเนี่ยก็รู้เลยว่ามันคนละเกมกันเว้ย แต่ผมก็คอมเมนต์ไปสรุปคร่าวๆนะว่าเออไอคนที่บอกมาอย่างเงี้ยเขาเกลียดเกมนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเกมมันเหมือนกันขนาดนั้นเลยจริงเหรอ ซึ่งผมก็บอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะ ผมแนะนำให้หาข้อมูลเกมภาคที่เราอยากเล่น จะไปดู gameplay ไปดูรีวิวในปัจจุบันก็ได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่ผมบอกนะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เอาเหตุผลมาคิดตัดสินใจเอาเอง เพราะว่าเรามีความชอบไม่เหมือนกันแต่ละคนนะ มันไม่มีภาคไหนแทนกันได้ แล้วก็มีคอมเมนต์นึงมาบอกว่าผมชอบภาค เจ็ดสิบหก มากกว่าภาค สี่ อีกนะระบบหลายอย่างมันอำนวยมากกว่าอะไรก็ว่าไป จะสังเกตเห็นว่าความชอบไม่เหมือนกันจริงๆ แล้วผมก็เสริมนิดนึงนะว่าขนาดผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นภาค สี่ มาเกือบ สองร้อย ชั่วโมงเนี่ยเล่น ดี แอล ซี มาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยลง mod เลยด้วย ผมก็ยังเล่นภาค เจ็ดสิบหก แล้วสนุกนะ ทุกภาคเนี่ยมันต่างกันหมดเว้ย เราไปเล่นเองดีกว่า อย่าไปเชื่อที่ใครเขาบอกกัน โอเค มันดูอีกคอมเมนต์หนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจก็ มีคนบอกว่าก็ตอนมาใหม่ๆเนี่ยเกมนี้มันห่วย คนก็เลยไม่ค่อยเปิดใจกัน ผมก็เลยคอมเมนต์ตอบว่าเป็นความผิดของเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเห็นด้วย แต่ถ้าเป็นไปได้นี่เราอาจต้องช่วยกันให้ข้อมูลกับผู้เล่นใหม่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะว่าเกม Fallout ภาค เจ็ดสิบหก มันดีขึ้นมากแล้ว ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะอคติแค่ไหน แล้วก็มันเป็นเกมแนวที่เรากำลังมองหาอยู่ไหมแค่นั้นเอง แล้วก็อันนี้ผมเห็นว่าตลกดีกำลังคุยเรื่อง Fallout อยู่ดีๆนะแอดมินกลุ่มหนึ่งมาบอกว่าเออผมเล่น จี ที เอ ครับเออเรื่องไก่ทอดอะไรอย่างงี้คือดูแล้วอาจจะผิดกฎกลุ่มได้เออฝากแอดมินท่านอื่นมาตักเตือนเลยด้วย <laughs> หยอกๆนะโอเคขอสรุปข้อมูลที่ว่ามันทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เลยก็คืออย่าไปเชื่อใครแล้วก็หาข้อมูลดีๆตัดสินใจเอาเองแค่นั้นแหละจบ